เออ เริ่มมีพื้นหลังแล้วว่ะ ไป อุ้ยเกือบไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะ วันนี้อยู่กันที่จรวดวัดใจกันอีกแล้วนะคะ ฝากทุนเข้ามาก็สามร้อยบาทนะ อ่ะ เริ่มกันที่เบ็ดสิบบาทนะ เป็นเบ็ดเกมขั้นต่ำเนาะ โอ้โห โอ้ย สามารถเลือกปรับเบ็ดได้ด้วย อยากจะเล่นเบ็ดเท่าไหร่ก็เลือกปรับกันได้เลยนะ อุ๊ย เราจรวดวัดใจมีพื้นหลังแล้ว ดูที่จริงมันเป็นสีดำหมดเลยนะ เออ เริ่มมีพื้นหลังแล้วว่ะ ไป อุ้ย เกือบไปแล้ว อ้าว บวกมา สี่สิบสอง ได้อยู่นะ เออ เลือกปรับได้เลย เมื่อกี้บวกมา สี่สิบสอง บาท กดคือกดทันพอดีเลยอะ พอแล้วจ้า สี่สิบแปดบาท อีกแล้วนะ โห รอบนี้ขึ้นสูงเลย ได้มาอีกแล้วนะ สี่สิบแปดบาท โอเค สวยๆเลย ไปต่อ ต่อ เป็นง่ายบวกง่ายแบบนี้นะ ต้องโดนแล้วนะจ๊ะ ว้าย รอบนี้ไวว่ะ ไม่มั่นใจก็ลองปรับเบ็ดลงได้นะ ไม้ไหนถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วก็จัดเบ็ดแพงๆเลย เราจะได้บวกกันมาเยอะๆ มันก็จะมีสูงบ้างต่ำบ้างนะ ต้องสลับกันไป มันไม่มีสูงอย่างเดียวตลอดหรอก โอ้โห ปรับเบ็ดขึ้นไปอีก ยูฮู เอ้ย โอ้โห ลองดูสกอร์กันนะ ลองดู อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วจัดให้ดูคือ รอบนี้ขอบวกหนักๆเลย รอบสุดท้ายแล้วนะ มันไม่บวกอะดิ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งคือหลายรอบติดมาก อ่ะ รอบสุดท้ายจริงๆ รอบนี้รอบสุดท้ายจริงๆก่อนไป ใครที่ดูอยู่นะ ถ้าสนใจอยากจะมาเล่นด้วยกันลิงก์ไลน์ด้านล่าง โอ้ย ไม่ได้สักรอบ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาจัดให้ใหม่นะ